สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในหัวข้อ 2 คนรักเก่า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2565 นะคะ ชาวธาตุลมค่ะได้แก่ชาวมิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ ชาวกุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์ และ ชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อ 2 คนรักเก่า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Main Energy กันดีกว่านะคะ ขอดู Main Energy ค่ะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่า Main Energy ประจำเดือนกันยายน 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ Main Energy นะคะ ได้เป็นไพ่2ไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ ไม่รู้สึกว่า ตัวคุณและตัวเขาหรือใครสักคนนึงน่าจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกล อยู่ไกลกันมาก ไกลไกลจนแบบไม่สามารถที่จะเดิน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 ไปแล้วบังเอิญเจออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ อาจจะอยู่คนละ จังหวัด คนละภาค หรือคนละประเทศ หรือคนละซีกโลกไปเลยก็ได้นะคะ หรืออาจจะอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ว่า ไม่มีโอกาสเลยที่จะได้เจอกัน ถึงแม้ว่าจะอยู่ในจังหวัดเดียวกันก็ตามอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งไม่รู้สึกว่าต่างคนต่าง move on ต่างคนต่าง move on ต่างคนต่างมองไปข้างหน้า แต่ถามว่ามันยังมีความคิดถึงอยู่ไหม มันยังมีอยู่ เพราะว่าชายคนนี้เขาก็ยังถือโลกๆอยู่ในมือนะคะ มันเป็นความทรงจำที่ไม่ว่าวันเวลาจะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไป นานสักแค่ไหนนะคะ ก็ ยังไม่สามารถที่จะลืมคนคนนี้ได้ ไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่ปีก็แล้วแต่นะคะ แต่ไม่รู้สึกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการยอมรับค่ะ ยอมรับว่ามันได้ผ่านพ้นไปแล้ว มันเป็นเพียงแค่ความทรงจำเท่านั้นนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของคุณและเขากันนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมก่อนละกันนะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณคิดและรู้สึกอย่างไรต่อคนรักเก่าที่คุณคิดถึงคนคนนั้นนะคะ มาดูกันนะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่6เหรียญค่ะ เหมือนมีอะไรติดค้างกันอยู่สักอย่างหนึ่งเนาะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่ Judgment ค่ะ และเป็นไพ่1เหรียญนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกอย่างที่ไม่บอกตั้งแต่แรกค่ะว่าเหมือนกำลัง เหมือนใครสักคนหนึ่งไม่คุณก็เขาอะที่ติดค้าง คำขอโทษ ติดค้าง คำขออโหสิกรรม <laughs> แบบนี้หรือเปล่า นะคะ เหมือนกับมันติดค้างกันอยู่ในใจอะ ทั้งที่มันก็ผ่านไปแล้วตั้งเนิ่นนาน แต่ก็ยังมีความติดค้าง ยังมีความติดอกติดใจติดค้างอยู่ที่มันยังอยู่ในใจอะ ที่มันยังค้างคาอยู่ในใจ อยากจะได้รับโอกาสที่จะได้ปลดปล่อย อยากจะได้รับโอกาสที่จะ ยกโทษให้ หรืออโหสิกรรมให้ หรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะ ตรงนี้นะ มันจะเป็นประมาณนี้ ไม่ได้อยากจะกลับมาเป็นคนรัก แต่ อยากได้ความยกโทษ อยากได้การให้อภัย อยากได้รับการให้อภัยอะไรประมาณนี้ อันนี้ไม่รู้สึกได้นะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึกต่อเขา หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกต่อคุณ หรือคุณอยากจะได้รับคำขอโทษจากเขา หรือเขาอยากจะ ได้รับคำขอโทษจากคุณ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันติดค้างกันอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ ที่ ถ้าหากว่า ไม่ได้พูดขอโทษ ไม่ได้รับการให้อภัย ถึงพูดขอโทษแต่ไม่ได้รับการให้อภัย มันก็ ไม่สามารถที่จะปลดล็อก ออกไปจากหัวใจได้ มันก็จะเป็นแผลเป็นปมเป็นความทรงจำ ที่คอยหลอกหลอนอยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะลบออกไปได้เนาะ อันนี้ก็คือความคิดความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของ คนรักเก่าที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงนะคะ คนรักเก่าที่คุณคิดถึงคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมมาดูกันนะคะ ไพ่ 9 ไม้เท้านะคะ เดวิลค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คนที่เป็นคนรักเก่าของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ มารู้สึกว่าตัวเขาอะก็รู้สึก ไม่สบายใจนักหรอก เขาก็รู้สึกไม่สบายใจ เขาก็รู้สึกติดค้างคุณเช่นเดียวกัน นะ เขารู้สึกติดค้างค่ะ ยังมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้ถูกปลดปล่อย ยังถูกพันธนาการ ยังรู้สึกผิด ยังรู้สึกไม่สบายใจ เขาอยากจะสื่อสารนะคะ เขาอยากจะสื่อสาร เพราะมีไพ่ของการสื่อสารขึ้นมา เพื่อที่จะปลดล็อกความผิดในใจของเขาที่เขามี ต่อคุณนะคะ ตรงนี้นะ ไม่รู้สึกว่า มันอาจจะสลับกันได้นะคะ ความคิดและความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาตรงนี้เป็นแค่ดวงโดยรวม ถ้าอยากจะให้มันแม่น มันเป็นดวงของคุณเลยจริงๆ ก็ต้องมาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ตรงนี้สามารถสลับกันได้นะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า outcome นะคะ อนาคตความรักความสัมพันธ์ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ Queen ถือเหรียญ King ถือไม้เท้า และเป็นไพ่8ถ้วยนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ในอนาคตมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เจอนะ จะได้เจอ อาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอกัน เจอเพื่อที่จะ เคลียร์ บางสิ่งบางอย่างที่มันติดค้าง ที่มันเป็นช่องว่างที่มันไม่สามารถที่จะเย็บติดได้อะคุณนึกออกปะ มันเป็นช่องว่างที่มันเป็นรูรั่ว ในหัวใจที่ไม่สามารถที่จะเย็บติดแล้วก็ move on ได้ ไม่สามารถที่จะใส่อะไรลงไปได้อะไรเงี้ย มันเป็นหลุมอยู่ตรงนั้น มันเป็นช่องว่างอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้ว มันอาจจะ เติมเต็มหรือว่ามันอาจจะ ถูกผูกติด ถูกเย็บให้มันติด เหมือนกับปิดแผลอะคุณนึกออกปะ ถูกเย็บปิดแผล แผลในใจตรงนั้นน่ะ ระหว่างคุณกับเขาในอนาคตมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ พบได้เจอ ได้พูดคุย ได้ เคลียร์ บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในหัวใจ นะคะ เพื่อที่จะ ปิดหลุมตรงนั้นแล้วก็จะได้ move on ไปอย่างไม่มีอะไรที่ติดค้างกัน นะคะ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่ยังคิดถึงคนรักเก่าขอคำแนะนำด้วยนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบไม่ใช่อัศวินสิไพ่คิงถือดาบนะคะ ไพ่ The Hangman ค่ะ ไพ่อัศวินถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่5ดาบนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมยังคิดถึงคนรักเก่าไพ่ทาโร่แนะนำว่า ความจริงอยากจะให้คุณให้อภัยนะ มันมีความอยากจะเอาชนะอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะแอบมีความแค้นอยู่หน่อยๆอยู่นิดๆนะเหมือนกับมันไม่ถึงขนาดกับแบบแค้นฝังหุ่นจะต้องเอาคืนอะไรขนาดนั้นอะแต่ มันจะเป็นความรู้สึกที่ ไม่ลืม นะโกรธไหมไม่โกรธเกลียดไหมไม่เกลียด แต่ไม่ลืมอ่ะประมาณนั้นเป็นความรู้สึกประมาณนั้นนะคะ ก็อยากจะให้อโหสิแหละนะคะไพ่บอกว่าเอ้ยมันผ่านไปแล้วก็พาให้มันผ่านไปเถอะอะไรประมาณนี้แล้วก็ move on นะคะเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้าหากว่าในอนาคตมันจะมีโอกาสที่จะได้มาปะกันมาเจอกันโดยบังเอิญหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เคลียร์กันซะนะคะแต่ถ้าหากว่า มันไม่ได้เจอมันไม่ได้พบเราก็เคลียร์หัวใจตัวเองซะ นะคะต่างคนต่างมีชีวิตมีทางเดินเป็นของตัวเองอย่ายึดติดนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นชีวิตคุณก็จะ move on ไม่ได้จริงๆนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ